Anpanman มาแล้วจ้าว้าว Anpanman นี่เป็น shopping center เดี๋ยวหา สาวๆก่อน สาวๆอยู่ไหนจ๊ะ ว้า ว้าว โอ ไปแล้ว เอส แอล หรือมัง ว้าว โอ้ อ่าเข้าไปเลย โอเคอุ๊ยฟ้าสวยมากเลย ไป ฟ้าเข้าด้วย ฟ้านั่งกะดีอึ๊บ
เออซึ่ง
เอาเหยียบไปหน่อยลูก
เออซึ่งเออซึ่ง
ว้า bye bye พี่เขา bye bye เราด้วย
บ๊ายบาย
bye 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 มีอะไรบ้างนะ
ไปกันไกล
โอ้ยโดกินจัง มีไข่เคอรี่ปังนะจังเอ้ย ตัวนี้ตัวอะไรนะ อุ้ยเมลอนปังนะจัง ข้างบนมามั้ย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายพี่ก่อนลูกบ๊ายบาย
ห้องน้ำก็สวยดีนะ มีการ์ตูนด้วยค่ะ ดี ไอ วาย นะจ๊ะ นี่เรา ดี ไอ วาย ลืมถ่ายตอนก่อนกินครับ แล้วก็กินราเมงร้านนี้ นี่แล้วก็ อุด้งร้านที่สอง แล้วก็นู่นเลย ทาโกยากิ น่าจะกินผลไม้มีองุ่น
มีองุ่นค่ะ แล้วทานไหมคะเมื่อวานซื้อสตรอเบอรี่ไปแล้วค่ะ
ลูกพลับ แอปเปิ้ล <coughs> สตรอเบอรี่ มีหลากหลายรุ่นนะ ทางนี้มีอะไร เมื่อกี้เราเหมาส้มไป เมื่อวานซื้อไปแล้วอร่อย นี่เรามาซื้อเพิ่มรุ่นนี้ นี่ มีเต็มเลย ข้างหน้านี่อะไรคากิเปล่าตอนนี้ก็ส้ม มีกล้วยด้วย